ในเมื่อคุณไม่ไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาจะรู้สึกอย่างไร คนคนนี้ของคุณ เรามาดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คนคนนี้ของคุณเขาจะรู้สึกอย่างไรในเมื่อคุณไม่ไปต่อแล้ว คุณจะขอถอยออกมา ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาจะรู้สึกอย่างไร คนคนนี้ ห้าใบนะ คุณจะไม่ไปต่อแล้ว คุณจะขอถอยออกมาแล้ว แล้วเขาจะรู้สึกอย่างไร คนคนนี้ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขาคิดมากนะคนคนนี้ เมื่อคุณจะไม่ไปต่อ เขารู้สึกเสียดายคุณมาก เขาคิดถึงคุณมากมายคนคนนี้ เขาเสียดายคุณนะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Nine of Wands คุณอ่อนไหวมาก คุณคิดมาก คุณคิดเยอะ คุณกังวลต่างๆนะ คุณจะไม่ไปต่อแล้ว คุณพอแล้ว คุณไม่ไหวแล้วกับคนคนนี้ คุณจะขอหยุดในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน Queen of Pentacles Hangman มีการรอคอยทุกสิ่งทุกอย่าง บางสิ่งบางอย่าง คุณสองคน เขาเป็นคนที่มีความพยายามฝ่ายเดียวนะ คนคนนี้ Hangman การรอคอยบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่าง การรอคอย The Hangman คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน Two of Pentacles บางครั้งมีความคิดลังเล บางครั้งมีความคิดวนไปวนมา คนคนนี้สองจิตสองใจ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน The Moon เขาคิดมาก เขาคิดเยอะ เขากังวลต่างๆนานา คนคนนี้ กับการที่คุณจะไม่ไปต่อเขา คุณจะขอหยุดเพียงแค่นี้ เขาคิดมากนะ คนคนนี้ เขากังวลต่างๆนานา The Moon The High Priestess คุณเป็นผู้หญิงที่สวย คุณเป็นผู้หญิงที่มีออร่า คุณคนที่มีความสุขกับตัวเอง คุณอยู่ได้ตัวเอง The High Priestess เรามาขยายไพ่นะ คุณจะไม่ไปต่อ คุณเป็นคนที่อยู่กับตัวเอง เรามาขยายไพ่นะ เขาคิดมากเลยคนคนนี้ เขาคิดถึงคุณ เมื่อคุณไม่ไปต่อเขา เขาเครียดมากคนคนนี้ เขาคิดต่างๆนานา คนคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Nine of Wands คนคนนี้มีการที่จะเดินทางที่จะหาคุณ เขาต้องการไม่ให้คุณหยุดในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คนคนนี้ เขาจะมีการเดินทางหาคุณ เพื่อจะขอร้องคุณ ให้คุณไม่ต้องไปออกจากเขา ไม่ต้องเดินออกจากชีวิตเขา คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม สุดท้ายคุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง คุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเป็นผู้หญิงที่มีความเชื่อมั่นตัวเองสูงมากๆ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเก่งมากๆ แต่คนคนนี้ของคุณ เขาไม่ยอมปล่อยคุณนะ คนคนนี้ เขาจะตามคุณนะ เขาไม่ปล่อยคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้ เขาอยากจะมีการเริ่มต้นกับคุณนะ เขาอยากพูดคุยทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นใหม่กับคุณ คนคนนี้ คนคนนี้เขาไม่ปล่อยคุณแน่นอนนะ คนคนนี้เขาจะตามหาคุณ เขาอยากให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาต่อไป คนคนนี้